ผมร้อยตำรวจโทมานพหงทองรองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก ได้นำแถวข้าราชการตำรวจ ประกอบด้วย กองกำกับการ
เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล ที่กำหนดให้การแก้ไขปัญหาไว้ เป็นมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม เป็นการระดมกวาดล้างครั้งนี้ ได้กำหนดเป้าหมายทั่วยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบังคับบำบัด จึงได้มีการบูรณ
ตามที่ศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด จังหวัดนครนายก ยึดทรัพย์ตลอดจนการ หมายแนวทางที่จะบังเกิด ความสำเร็จ ระดมกวาดล้างอาชญากรรมเก่า โดย ตรวจค้นจับกุมผู้กระทำความผิดตามเป้าหมายต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้ว ผมขอขอบคุณ
นครนายกในวันพุธที่ 11 เมษายน 2555 บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว
ระดมกำลังของตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกณ บัดนี้
ทั้งหมดแถวตรง ตามระเบียบ พัก ทั้งหมด แถวตรง
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงต่างสืบรองพิทักษ์สันติราษฎร์ ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เราประจันเราร้ายเพื่อประชา ตายเรื่อยมาเกียรติของเราเรา